เอาละฮะกราบสวัสดีฮะ วันนี้อยู่กับผมในเกมที่มีชื่อว่า Legend of Ace นะ วันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า ไอตัวนั้นอยู่ไหนวะ <laughs> ลืมชื่อละ Vail hellsing นะ โอเค
You have been so naughty.
เป็นฮีโร่ carry นะ carry ที่ค่อนข้างที่จะเล่นเต็ม5เล่นประมาณ3อะเล่นถามว่าเล่นยากไหมก็ ไม่ค่อยอะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นลำบากมันเล่นไม่ยากหรอกแต่มัน ฆ่าเขาลำบากหน่อยโอเคฮะ บิมอ่านไม่ทันละ <laughs> มา เข้ามาในเกมอะ <coughs> skill ที่ผมจะอัพเป็น skill 2นะ skill 2มันเป็นการยิงอะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เดี๋ยวกลับ
May the Creator grace you.
เดี๋ยวไปเรียนกัน โอเคอะ ตามผมมาเลย เข้ามาล่างสามเอาตัวฟาร์มตัวหนึ่งโอเคอะ
If you need to learn how to talk to a lady,
คือการยิงทุก ครั้งของเราเนี่ยมันจะเป็นกระสุน
ask your mummy.
stack ของเรา มันจะเป็นกระสุนเว้ย แต่ผมตีคีไปดูแป๊บหนึ่ง เนี่ย stack เราจะหายไปหนึ่งทีอะตีสิ stack เราก็จะหายไปหนึ่งที แล้วเราก็ต้อง reload เห็นไหมแล้วเราถึงจะตีปกติ
I got a fever, and the only cure is your death.
มันคือตีปกตินะ ไม่ง่ายเลยอะ แล้วเดี๋ยวดู เดี๋ยวผมยิงหมดนะ ถ้าผมกด stack นะstack 2นะ กดไปปุ๊บ stack จะเต็ม4เลยฮะ
May the Creator grace you.
นี่แหละ มันก็แล้วแต่คนเนี่ย แต่ถ้าเรา ตอนเรา ไอ้นี่ไม่ได้มันจะเล่นลำบากฮะ แต่ผม
If you need to learn how to talk to a lady,
ปรับเสียงแป๊บนึงนะ เสียงมันเสียงดังจัดเลยอะ
ask your mummy.
โอเค ผมตีธรรมดา ถ้าจะให้ตีธรรมดาหายแล้วก็เนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ใช้ skill อะ ใช้ skill ได้นะ โอ้ยเพื่อนไม่ช่วยเหรอ เฮ้ยกูจะตายห่าเล
If you need to learn how to talk to a lady,
ย โอ้ ย
ask your mummy.
โอ้ยเกือบตาย อีบ้าบอคอหอยพอก มันทำอะไรอยู่วะ ตัวเบลเลอร์อย่างกับโตโร่เลย ตัวอะไรวะ
May the Creator grace you.
ผมไม่ลืมชื่อฮีโร่นะ ชื่อว่าก็กลับมาแล้วเหรอวะ มันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ตอน warp กลับมาฟิ้ง มันจะมีเสียงฟิ้งแล้วมันจะปรับมุมกล้องมาใช่ปะเอาพี่ อันนี้
If you need to learn how to talk to a lady,
มันไม่ตัดมุมกล้องให้อะคือแบบอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น
ask your mummy.
นอกจากเราจะ ปล่อยจอยอะมันถึงจะมุมกล้องมันจะกลับไปแต่อันนี้เหมือนเดโวปะเพราะมัน skill ดึงแต่ไม่รู้ดึงเข้าหรือดึงออกนะแต่ผมตีไปฮะ
You have been so naughty.
เอากดผิดนะ โอ้ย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 หนักทุเรียนหนักทุเรียน โอ้ยโดนหนักทุเรียนเฮ้ย ตีดิตีดิหิวเหรอหิวเหรอไม่ไหวหรอกมั้งหิวเหรอโอ้ยฆ่าได้หนึ่งจะตายเองเออโอ้โหตายด้วยอ่ะกู
Run, baby.
อันตี ครับ
You can never get rid of me.
ยิง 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 ดื้อกูเหรอตายสิ
You have been so naughty.
น่าโง่เอ้ยเป็นไงอันติเมื่อกี้ก็คืออันติฮะคร่าวๆโอ้โหเกือบตายพี่ รับกับบอกก่อนแฮะเล่นบนโดนหรือเปล่าเนี่ยเราไปช่วยบน
I got a fever, and the only cure is
ก่อนดีหรือเปล่า ช่วยบนแป๊บหนึ่งแงะ
your death.
แต่ตัวนี้ข้อเสียอะไรหลักๆเลยก็คือ อะไรวะ คือ stack มันเนี่ยฮะ ตี
I got a fever, and the only cure is your death.
4ที มันต้อง reload อะถ้าเรา รีบใช้ skill หมดอะเราก็ จะพลาดนะฮะ เนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น4เห็นปะเดี๋ยวผมใช้ให้เหลือ1นะ เนี่ย cooldown เนี่ยใช้ปุ๊บมันจะ ลด cooldown stack เลยฮะ
May the Creator grace you.
เล่นตัวนี้เราต้องใช้ระยะนะ เนี่ยเห็นไหม มันจะ cooldown มากๆเลยเว้ย บ้าเอ้ย โอ้เดี๋ยวผมกลาง กันตี
You have been so naughty.
ในป้อมน่าจะได้อยู่
Run, baby. You can never get rid of me.
จริงนี่ ดื้อเหรอ ดื้อเหรอคะ ดื้อเหรอไม่ตายว่ะ ตัว ฝั่ง fighter นี่มัน
I got a fever, and the only cure is your death.
หนาเหมือนกัน นะ อะไรเหรอจ๊ะ อะไรเหรอจ๊ะจะสู้เหรอ สู้ก็ได้นะ โอ้วิ่งหนี โอ้ย จะออกมาวิ่งหนีทำไมอะ เราไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนะตรงนี้ แต่มัน
If you need to learn how to talk to a lady,
เนื่องจาก มันเป็น carry อะมันถึงตีมัน
ask your mummy.
ตีน้อยแต่ตีแรงนะ แต่ถ้าเทียบกับตัวอื่นตีไวกว่าไหมนิ้วผมว่านิ้วตีไวกว่า อันนี้มันรี cooldown รี stack บ่อย บ่อยจริงอะ ถ้าเราไม่มี skill เก็บไว้เนี่ยดันป้อมก็ช้านะ บอก เลย
I got a fever, and the only cure is
แต่ถ้า เรามี skill เก็บไว้ ถ้าคนเล่นค่อนข้างที่จะเป็นอะคือเราต้องคอยตีไปก่อนแล้วก็เราใช้
your death.
skill เยอะว่ะ โอ้ฮิวไม่ทันเพื่อนฮิวยังไม่มาแป๊บนึง
You have been so naughty.
โอ้ย โอ้ยไปก่อน เกือบแล้วไหมล่ะอะไรก่อนขึ้นมาหน้าจอกู แป๊บฮะแป๊บฮะ ตีคลิปเล่นไปก่อน
You have been so naughty.
เฮ้ยทำไมเลือดมันเพิ่ม51เฮ้ยดีวะ มันเพิ่มเลือดได้เหรอวะ ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะ คลิปป่าไอ้ข้างๆเลนบนนี่มันเพิ่มเลือดได้ด้วยผมเพิ่งรู้
If you need to learn how to talk to a lady, ask your mummy.
เนี่ยเราจะ re stack เลยทำให้เราตีได้ทันทีเนี่ยแต่อันนี้เรา cooldown หมดนะแต่ ulti ก็น่าจะ re cooldown หรือเปล่า ผมไม่ทราบเหมือนกัน
If you need to learn how to talk to a lady, ask your mummy.
ระวังป่ามากครับเกมนี้ ป่าอันตรายมากฮะ มาแล้ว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 
If you need to learn how to talk to a lady, ask your mummy.
มันหมาย จะเอาชีวิตผมแล้ว ขอโทษทีนะ ถ้ามันเก่งเกินไปพี่เกิร์
Run, baby. You can never get rid of me.
ulti เรายิงอย่างนี้ได้เลยนะยิงอย่างนี้เลยนะยิงอย่างนี้เลยนะ ulti เราอะอยู่ได้ประมาณ5
May the Creator grace you.
วิว่ะ ไม่ได้จับเวลา เฮ้ยฟิกเกอร์หนีจะเข้ามาทำไมก่อน เดี๋ยวผมไปลอยล่างแป๊บหนึ่งฮะ มาบนน้ำแล้ว
You have been so naughty.
มันเล่นง่ายอยู่นะตัวนี้ตอนแรกผมก็พยายามเข้าใจอยู่ว่ามันกดใช้ยังไงก็คือเราต้องรู้กันเราต้องปล่อยจากไอ้3ปุ่ม4ปุ่มที่ควบคุมอยู่ตรงนี้เลยอะเราต้องปล่อยไปเลย แต่เราต้องไปควบคุมไอ้ ข้างบนแทนนะ
You have been so naughty.
โอ้ยแป๊บนึง เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวเราหลุด เจ็บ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  กูเจ็บโอ้ยทำไมหลับวะ
I got a fever, and the only cure
ตียังไม่มานะครับทุกคน
your death.
ตียังไม่มาไง กูจะตายเฮียมึง โอ้ย บ้าเอ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้ไปดันล่างแล้วกลางจะแตกไงประเด็นเพื่อน
May the Creator grace you.
เปรียบเทียบมันคล้ายๆไวโอผสมทอนมันคล้ายๆทอนมากกว่าเก็บแต่แตกคล้ายๆทอนใน RV อะตัวใส่แว่นอะ แต่อันติเหมือนเอลสูอะ ก็ไปปรับเล่นกันได้ถ้าใครมาจาก RV นะ แต่คนไม่หัดเล่นก็มาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะทุก
May the Creator grace you.
คน เล่นบนแตกเอ้ย ไปนะไปนะ ดันเลนนี้เอาก็ได้ เลนกลางจำเป็นสุดนะเพราะมันดันง่ายจัดเลยใช้เวลาแป๊บเดียว
If you need to learn how to talk to a lady, run, lady, money. You can never get rid of me.
โอ้ยตายหมดแต่เลงกันตีเนี่ยแหละข้อเสียครับ
No, this is far
แล้วเพื่อน ทำอะไรกันนะโหไปตีอะไรอ่ะโห
from the end.
ไม่ดูป้อมเลยป้อมแตกหมดแล้วเพื่อนเอาดิดิ เอาดิเอาให้ได้ดิ ไอ้ดาบใหญ่โอ้ เจอป้อมเองก็หนีแล้วอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย เราก็ซูมไง พลังเรายังไม่เยอะมากพอมั้งฮะ เราอยู่ตรงนี้โอ้ยไปได้ทีนี้อันนี้กำลังใช้เวลาในการซื้อ ต้องเก็บเงินมันมีราคาตรงไหนบอกวะอันนี้ผมไม่รู้จริงนะ มัน ไม่รู้เหมือนกันแต่เวลอะตามเวลน่า
I got a fever, and the only cure is your death.
จะตามเวลอะ มัน ไม่รู้มัน ของมันออกยังไงผมไม่ทราบเหมือนกันนะตัวเกมนี้ ส่วนใหญ่ผมเอาออกตามที่มันบอก อะ
May the Creator grace you.
ถ้าลองเปลี่ยน ดีไหมวะ สามารถเปลี่ยน มันเป็นเกาะนะแต่เราสายตีแล้วก็ออกตามที่มันบอกถูกแล้ว มาละ เอาสายฟ้าฮะ
May the Creator grace you.
ผมกลางตีเลย
Run, baby. You can never resist me.
ผมอยู่ข้างล่างไง
Hmm.
โอ้ยช่วยกูด้วยเพื่อน จะตายอีกแล้ว อ้าวเฮียฟิกติด ตาย
No,
skill ไม่โธกูนึกว่า skill ข้ามโคตรที่โคตร
this is far from the end.
ข้ามหินได้บ้าเอ้ย skill ติด skill ข้ามหินไม่ได้ฮะ skill หนึ่ง ที่กด skill หนึ่งหรือ skill สองวะ <laughs> อาจจะ skill สองกดผิดหรือเปล่า skill หนึ่งเดี๋ยวผมลองดู skill หนึ่งข้ามน้ำได้เปล่า ไอ้เชี่ยเอ้ยเมื่อกี้ อย่าบอกกู skill สอง จะข้ามก้อนหินไอ้บ้าโอ้ตายอะ กลิ่นไม่ดีแล้ว เดี๋ยวผม ลองดูนะว่ามันข้ามได้ป่ะผมก็ไม่ได้ลองเหมือนกันมา ดูข้ามได้ป่ะ
You have been so naughty.
ข้ามไม่ได้ ข้ามไม่ได้ ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เหมือนไวโอเลตนะไวโอเลตมันข้ามได้อันนี้ข้ามไม่ได้นะทุกคน
Run, baby.
ยิงต่อไป
You can never resist me. You need to learn how to talk to a lady.
โอ้
Ask your mummy.
ผมครับ เราต้องอยู่ข้างหลังนะ ข้างหน้าไม่ได้นะ เฮ้ย เอาวะ เอา วะ
You have been so naughty.
กลับก่อนกลับก่อน บ้าอะไรวะเนี่ย กันล่างกันล่างฮะมันจะเริ่มดูเดือดขึ้นละ นี่ผมเลื่อนอยู่ rank silver นะ ขึ้นมา silver แล้ว
If you need to learn how to talk to a lady, ask your mummy.
เกมนี้ผมไม่รู้เหมือนกันมีกี่ rank นะ โอเค โอ้โห
I got a fever, and the only cure is your death.
ใคร shutdown ใครวะ ผมเนียนล่างดีกว่า ไม่รู้ได้หรือเปล่า ลองเนียนดู ไม่รู้เขามาหรือเปล่านะ ต้องลองเนียนดูฮะ
If you need to learn how to talk to a lady,
ถ้าเขาพลาดคือป้อมสองเขาจะโดนผมแน่นอน
ask your mummy.
โอ้ยเหี้ยมีคนมา โหสองตัวชิบหายไปแล้ว มันเดินช้าจัดเลยอะ โอ้ โหแปล
If you need to learn how to talk to a lady,
ว่ากลางเล่นได้แล้ว ล่างสอง
ask your mummy.
ไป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  ต่อดิ ตีดิ
You have been so naughty.
ตีดิ มาดิ
Run, baby. You can never get rid of me.
อุ้ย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  ไปดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ้อตายกู
No.
บางจัดเลย
Far from the end.
เอ้ยจะแพ้ไม่ได้เลยอะ ทำไมอัดชอบแพ้วะ <laughs> เอาจริง เอาเรื่องเกมนี้เลย LOA เนี่ยใครอยากสนใจก็พิมพ์ LOA เกมโต โอ้เกมออนไลน์นะ โอ้โหเฮียตีอย่างไวเลยเมดูซ่าเมดูซ่าจังชื่ออะไรวะ เอนเดอร์ เอนเดอร์ มันเป็น mage หรือ carry ก่อนเมดูอ๋อเนี่ยเมดูซ่ามันเป็นเมดูคนละตัวกัน <laughs> โทษทีโทษทีเมดูซ่าโอ้ ถ้าเขามีพลังไอ้นี่พลังแฝงหมดแล้วผมไม่มีไว้ที่ทำยังไงดีวะ ผมจะเล่นได้ไหมวะ ถึงว่าทำไมเขามากดผมจัง
May the Creator grace you.
โทษที
Run, baby.
มันเยอะอะครับทุกคน
You can never get rid of me.
ต้องดูนะ พลังแฝงเปิดอะไรก็ได้ มา ต้องแฝงต้องเวลน่าจะต้องถึงนะมันถึงจะไอ้นี่ได้
May the Creator grace you.
ไม่งั้นมัน จะกัดหัวกูเหรอกัดไม่โดนหรอกไอ้หนู
May the Creator grace you.
ตาม อ้าวตายเดี๋ยวครับอย่างนี้หลุดอย่างนี้ตายเดี๋ยวครับโอ้อันตีน่าเกลียดมากเลย เมดูซ่าน่าเกลียดจัดเลยอะ
If you need to learn how to talk to a lady, ask your mummy.
เอาละ ผมโดนรัดนะ ได้ โอเค ได้สู่นรกวะ
If you need to learn how to talk to a lady, run, ask your mummy. You can never get rid of me.
เยอะ ของมันตายไปหนึ่ง
May the Creator grace you.
ของเราก็ตายไปหนึ่งนะ เกมตึงนะตอนนี้15 นาทีเรายังจบไม่ได้อะ <laughs> ปกติต้องจบแล้วป่ะ ตึงจัดนะ
May the Creator grace you.
โอ้ยเหี้ยเนี่ยมันติดคือผมลืมเลย เอาได้ อีเมดูก้าอีดอกแรงยิงเหี้ยตายซะ
You have been so naughty.
โอ้ยป้อมแตกไป มาต่อ ตีแรงแล้วว่ากลัวอะไรวะทุกคน แป๊บเดียวครึ่งหลอดแล้วเนี่ย โอ้แป๊บเดียวแตกแล้วเนี่ยจริง
You have been so naughty.
ไม่มีใครมากันอะ ทำไมเขาไม่เอาวะ โอ้ยเอ้ย
Your team has destroyed a turret.
อุ้ย ใจหายเลยถ้าเราโดนล้วงคือ จบเลยนะหนีไม่ได้มากมันเดินไวมากเลยตัวนั้นอะ
You have been so naughty.
การบนมาแป๊บนึงเคลียร์คลิปก่อน ตอนนี้ยังไม่มีอะไรก็เคลียร์คลิปไปก่อนนะทุกคน
May the Creator grace you.
คี3,000นะทุกคน
Team has destroyed a turret.
ไม่เข้าได้ไง
An ally has been slain. An ally has been
You have been so naughty.
โอเค ทีมเราต้องดูฮะ มันตึงอย่างวะ เฮ้ยเพิ่งขึ้นซิลเวอร์มันตึงขนาดนี้เลยเหรอเกมนี้ ไปตีคลิปป่าไอ้ควายเอ้ย
You have been so naughty.
พูดมาเยี่ยม มาทุกคนมันมาทุกคนเอ้ยเอ้ยมันจะอันตีแน่นอน เงย
Team has destroyed a turret.
หนีก่อนนะ ป้อมมันเดิน ไวแล้วป้อมมันเดิน
If you need to learn how to talk to a lady,
<coughs> โอเค
ask your mummy.
เดี๋ยวเพื่อนสู้กันอะไรอะ ตัววะ ตัวมาสู้ ได้
I got a fever, and the only cure is your death. Ha!
อ๋อ
Run, baby. You can never get rid of me.
ตาม
I got a fever, and the only cure is your death.
โดนไปดิ ผมพูดไม่ออกเลย <laughs> ว้าว
If you need to learn how to talk to a lady, ask your mummy.
เอาบาแลกได้ป่ะ
<laughs>
เอาบาแลกแล้วป่ะ อุ้ยไปแล้วอุ้ย เกือบเพื่อน ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
May the Creator grace you.
ได้ เล่น ได้ เล่นต่อ โอ้เยอะอ้าว แต่เดี๋ยวฮิวก็ไม่มี เอา
I got a fever, and the only cure is your death.
โอเค เฮ้ยทำไมเราฮิววะเพื่อนเหรอเป็นเพราะเพื่อนใช่ปะ เนี่ยเลือดเราเพิ่มตีไปเดี๋ยวเลือดเพิ่มหรือว่าเป็นของที่เราได้เมื่อกี้ โอ้ แต่ของเนี่ยเหรอดูเลือด
You have been so naughty.
เออ ได้แล้ว ต่อฮิวให้ไป ตี ตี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  เหมือนบีเฮเนี่ยบีเฮนี่ เหมือนบีเฮ
If you need to learn how to talk to a lady, ask your mummy.
ผสมโตโร่ อะ โอ้ยเฮ้ยเมดูซ่ามาเฮ้ย บาบอบาบอ บาบอ บาบอปะโล
You have been so naughty.
บาบอ บาบอล่อมันมาล่อมันมานี่ไงโดนไปดิ <coughs> ฆ่าเขาไม่ได้หรอกบอกเลย
Run, baby. You can never get rid of me. If you need to learn how to talk to a lady,
อีดอก เอ้ยคนรถตะหมีกูเหรออีเหี้ย
ask your mummy.
มันต้องเจอกู ไอ้เหี้ยนี่มีบ้านนี้ปะวะ ก็มาดิก็มาดิ เกมกดที่ไหนเกรงใจหรอกหนา รู้จักปะโหเพื่อนกูโคตรโหดว่ะเอ้ย เนี่ยกยาสุโอะ
I got a fever, and the only cure is your death.
โต อะไรวะทาคาโอะ ทาเคโกะทาเคโกะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวตาหน้าตานี้เล่น <laughs> จำชื่อไม่ได้สักทีวิสเฮซินนะวิสเฮซิน มือปืนที่แคดโรมานอฟ
May the Creator grace you.
แล้วของเราเต็มแล้วไงประเด็น การ์ดผมแม่งมีแต่การ์ดขาวเอ้ย
I got a fever, and the only cure is
สู้ได้ก็เก่งแล้ว เกมนี้ของเกี่ยวกับ
your death.
อะไรทำอะไรหรอฮะ โอ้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 กลัวมันกัดหำเดี๋ยวก็มันเดี๋ยวมันกัดหำหนู
May the Creator grace you.
อย่าไฟอย่าไฟขอร้อง โอ้โห ทำเป็นได้ใจใหญ่เลยนะอีเหี้ย ยิงแม่ง
Run, baby.
สัตว์
You can never get rid of me.
ได้ใจเห รอได้ใจเหรอได้ใจเหรอไอ้สัตว์ได้ใจเหรอไอ้เหี้ย
You have been so naughty.
มันเป็นวาร์ปอีดอกเด้อเจอกู แบบหนึ่ง เก่งเหี้ยของก็ดีกว่าไอ้สัตว์ อะไร ตายมึง
If you need to learn how to talk to a lady,
ทำเป็นวาร์ปนะอีเหี้ย
ask your mummy.
ทำไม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 เหรอกูได้เปรียบระยะโทษทีกูได้เปรียบระยะตายไปดิควาย โง่
Ha!
ตีตีตี
If you need to learn how to talk to a lady,
โอ้ยเหี้ย เมดู ซ่ามา
ask your mummy.
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัวพูดผิด มิวเอ็มเหรอ ตีดิสู้ดิแล้วเราสู้ไงเราเลือดนักสู้ไงไอ้เหี้ยเพิ่มเกาะอีดอกเพิ่มเกาะโคตรโกงอันตีแม่งมีตายเกิด
I got a fever, and the only
ตายอยู่ดีกู
No, this is far
ตายเกิดคูดาวแล้วขายทิ้งก็ได้ไหมเนี่ยเกมนี้
from the end.
ทำไงดีวะทุกคน
An enemy has been slain.
บ้าเอ้ย เอาวะ
Dominating.
อ้าวมีตายเกิดเหมือนกันปรับหัว
An enemy has been slain.
ฟาด หน้าไปดี อย่ามาล่อเล่นอย่ามาทะลึ่งกับกูเด้ออย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อ เฮ้ยเขามีพลังแฝงกันหมดเลยว่ะเกมนี้แม่งใส่พลังแฝงจาก ผมเวลยังไม่ถึงหรือเปล่าทำไมมัน เนาะต้องเป็นหนีไปเล่นธรรมดาก่อนมาเอ้ยมาลงแรง เจอแต่พวกตึงๆเกมนี้ คือแบบถ้าเล่นธรรมดานี่โคตรง่ายเลยนะแต่มาลงแรงนี่อย่างตึงอะทุกคน แน่นอนเกมนี้ แรงสำคัญจะไหน
May the Creator grace you.
ก็เหมือนเกม ROV อะ บ่งบอกว่าเราอยู่ระดับไหนประมาณนั้น โอ้เกมนั่งนาน22 นาทีแล้ว ไอ้บ้าเลยคลิปนี้คลิปเดียวบ้าบอ ผิดกับนิ้วมิดนิ้ว9 นาทีมั้ง เกมนี้ยังตึงเลยทุกคน โอ้มาเลยนะ
I got a fever, and the only cure is
เอ้ยเวล13 เองตายดิครับงี้
your death.
เจอกูดิทำไมเหรอทำไมเหรอคะทำไมเหรอคะคิดว่าจะเข้ากูง่ายๆเหรอคิดว่ากูจะเข้ากูอ้าว flicker หนีควาย
May the Creator grace you.
หนีไปไหน หนีไปไหนเพื่อนล้อมเพื่อนล้อม เพื่อนครับ โอ้ไม่ทันแล้ววู้อดกินเลยอ่ะ
May the Creator grace you.
เดี๋ยวเพื่อนเราไปออล่างอ่ะเดี๋ยวตามเพื่อนไปดีกว่า อยู่คนเดียวเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วเหี้ยโดนล้วงง่ายจัดเลยอ่ะ
You have been so naughty.
ตายไปดอก
Run, baby.
ยิงแม่ งดิ
You can never get rid of me.
ยิงแม่งดิ ยิงแม่งดิยิงแม่งดิเหี้ย ป้อมแหกไปดิสัตว์
I got a fever, and the only cure is
เอาอีกสักป้อมแล้ว กัน
your death.
โอ้ ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนไม่เอาอีกป้อมเหรอวะ
I got a fever, and the only cure is
ผมดันอีก ป้อมหนึ่งแล้วกัน ดันกีช่วยเราเยอะๆไม่งั้นลำบากอะ
your death.
จะแตกแล้วจะแตกแล้ว เออ โอเคมีสองป้อมแล้วฮะกลัวอะไรอะ กลัวอะไรอะกลัวอะไรอะกลัวอะไรอะยืนได้ทั้งวันนะ แบบเนี้ย
You need to learn how to talk to a lady.
ยืนได้ทั้งวันน่ะยืนได้ทั้งวันน่ะทุกคน
Ask your mummy.
หมาอะไรอะทำไมเลือดเลยแค่นี้ flicker หนีเลยเหรอจ๊ะ นึกว่าเก่งไงตอนแรกนึกว่าเก่งไงขนาดมีพลังแฝงมีอะไรเนี่ยโอ้ งั้นน่ะทุกคน
You have been so naughty.
อย่ามั่นใจอย่ามั่นหน้าอย่ามั่นหน้าอย่ามั่นโหนกเข้าใจไหม มันจะตายเอา
Run, baby. I got a fever, and the only cure is
ยิงไง ไล่ยิงเลยไง ไล่ยิงไงเฮ้ยเกือบโดนไอ้สัตว์
your death.
โดนนะ ป้อมจะแหกแล้วไงแล้วก็ตีป้อมเลย โอ้ชนะไงโอ้ ไอ้เหี้ย <laughs> จะ25 นาที โอ้
One day I
เค
will find myself.
บุญฮิววอลคิลี่ได้ MVP ไป
You have been so naughty.
วิ ลเฮซิน นักล่าปีศาจของเราฆ่า8ตาย4 assist 10 skill แรกก็คือข้อเสียของมันเลยก็คือ stack มันนั่นเอง เหมือนการตีธรรมดา เราต้องใช้ skill เพื่อ re stack ให้เพื่อให้ได้ตีทันที ก็คือ skill แรกก็คือพุ่งอะเหมือนพุ่งไปข้างหน้า แต่พุ่งข้ามหินไม่ได้นะ skill 2ก็คือทำ damage เป็นเส้นตรงอะมันเส้นตรง แล้วก็ทำให้ re stack skill 1ก็ทำให้ re stack skill 2ก็คือซูมไกลอะเหมือนที่ทำให้ดูเมื่อกี้ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก็วินฮิซิลตัวที่เต็ม5ผมให้ประมาณ3เล่นไม่ยากแต่ฆ่ายาก <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วฮะบ๊ายบาย